สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันสภาพงามหนึ่งในร้อยครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ Honda City เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเครื่อง Vtec นะครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Honda City Type สี่ มือเดียวป้ายแดงปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับถึงปีจะลึกนะครับแต่สภาพบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนราคานี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ตลอดนะครับภายในก็สวยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับแล้วก็กระจกนี่ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้าด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานขับเที่ยวปีใหม่นี้นะครับขับเที่ยวปีใหม่เดินทางได้ตลอดเวลาเดินทางได้ไปทั่วไทยแน่นอนโทรเจรจานะครับขอรูปเพิ่มได้ขอวิดีโอได้นะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับรับประกันการโอนรับประกันว่าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับใครหาใช้งานนะครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทสีสวยเคลือบแก้วไว้ให้เรียบร้อยนะครับกับราคาและสภาพบอกจากใจเลยครับสุดคุ้มแน่นอนซื้อคุณพ่อคุณแม่ขับไปจ่ายตลาดซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยเดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับไปใกล้ไปใดไปได้ตลอดนะครับนี่นะครับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับรับทะเบียนสามตัวไปเลยครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับจับจองกันได้ทันทีนะครับรับประกันได้รถทุกกรณีนะครับจับจองกันได้เลยครับสีสวยเงางามสีสวยเต็มร้อยนะครับเคลือบแก้วให้เรียบร้อยงามสุดคุ้มแน่นอน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังอีกรอบเผื่อไม่ชัดนะครับสภาพนี้ราคานี้แอดมินบอกจากใจเลยครับใครหารถใช้งานนะครับ นี่เลยครับสุดคุ้มขับไปทำงานขับไปเที่ยวขับรับลูกขับอำนวยความสะดวกและเครื่อง พันห้าร้อย ด้วยครับประหยัดน้ำมันนะครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับสนใจนะครับโทรไปได้ครับไลน์ไปได้ครับขอรูปเพิ่มได้นะครับรับรองว่าใครกำลังหานะครับแอดมินบอกจากใจเลยว่าได้ราคานี้สุดคุ้มราคาในตลาดมีหลายราคานะครับแต่ผมกล้าบอกเลยว่าไม่ได้สภาพนี้แน่นอนซื้อแบบนั้นไม่รู้จะซ่อมอะไรอีกหรือเปล่าแต่ซื้อแบบนี้เราเก็บงานแล้วเช็คมาเรียบร้อยแค่สีก็ไม่ต้องทำแล้วครับสีนี่เต็มร้อยนะครับเก็บขัดเคลือบมาให้เรียบร้อยเคลือบแก้วอีกต่างหากนะครับภายในก็เป็นระบบไฟฟ้ามีแอร์แบ็กด้วยนะครับไม่ใช่ธรรมดา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่แอร์แบ็กเลยครับกระจกก็ขึ้นลงไฟฟ้าและยังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โหราคาสภาพแจ่มมากๆครับจากใจแอดมินจัดได้จัดซื้อได้ซื้อนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเตรียมตัวมาจ่ายเงินได้เลยครับโปรโมชั่นงามๆไม่ต้องต่อให้เสียเวลาครับเตรียมใจมาเลยครับรับรองมองมุมไหนก็คุ้มครับด้วยจากใจจริงของแอดมินนะครับรถสวยมากๆนะครับโทรเลยครับไลน์เลยครับคุ้มมากๆครับเอาไปใช้งานครับเที่ยวปีใหม่นี้สองคนสามคนไปได้ครับสี่คนก็ไปได้ครับรับรองว่าแจ่มแน่นอนครับ